วาเลนไทน์เฮ้ป่าไม้เปย์สูงสุดถึง ห้าพัน บาท ใครดูมาจากคลิปนี้เอาส่วนลดเพิ่มไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาท ไปดูกันว่ารถอะไร สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องมิ้นไมค์คาร์นะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้อยากจะมาขอร้องพี่ๆนะคะ มาดูรถกันหนึ่งคันนะคะ กับการรีวิวรถนะ เป็นรถ ระดับผู้บริหาร สวยหรูดูแพงราคาป้ายแดงโคตรแพงแต่ราคามือสองโคตรถูกเลยนะคะ เป็นรถ Nissan Teana สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลดรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท แต่แต่แต่ถ้าใครดูมาจากช่องทางของ YouTube นะคะ เอาส่วนลดเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาท เป็น สองหมื่น บาทไปเลย จุกๆไปเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้นะ วันที่คุณมารับรถ คุณจะได้รุ้นรับเงินกลับบ้านสูงสุดอีก ห้าพัน บาทด้วย โอ้ยบอกเลยว่าได้รถหรูราคาถูกกว่าป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีใครบ้างที่จะไม่เอา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคันนี้สวยขนาดไหนและโปรโมชั่นที่ไมค์คาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการธนาคารให้ รับประกันเครื่องและเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก โหแบบเยอะไปหมดอะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยค่ะ มากันเลยอะ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะเป็นสีดำเข้มคือเอาง่ายๆนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นระดับ ซี อี โอ ระดับผู้บริหารระดับสูงหรือระดับไหนก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้อย่างแน่นอนและจะบอกว่า Nissan Teana นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออปชั่นโคตรเยอะเลยไม่รู้วันนี้จะบรรยายหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะเขาจะเป็นโครเมียมแบบสามมิติแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะอันนี้เป็นไฟเหมือนหลอดไฟซีนอนนะคือให้ความสว่างไสวแล้วก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะคะมาพร้อมกับสปอตไลท์คู่หน้านะคะนี่ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะอันนี้คือเอาง่ายๆเลยเวลาที่มันจะเกิดอุบัติเหตุหรือรถจะไปชนอะไรเงี้ยมันจะมีสัญญาณดังติด ติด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 ไม่ใช่ นะคะอ่ะในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะก็เรื่องเรื่องความเป็นนิสสันนะเขาให้ความใหญ่อยู่แล้วเนาะตัวนี้นะคะก็ เป็นรถสเปคใหญ่เลยเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยตามมาเลยค่ะทางด้านนี้เลยนะ กระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็มาพร้อม ไฟเลี้ยวนะคะแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างด้วยแล้วก็นี่เลยสังเกตดู มีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน เห็นไหม นี่มีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะนี่อ่านะแล้วตัวเปิดประตูนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรถเอาง่ายๆเป็นรถหรูเลยนะคะถ้าเกิดเทียบเท่ากับแบรนด์ที่เป็น แบรนด์โตโยต้าหรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นสเปคเดียวกับพวกแคมรี่ได้เลยนะคะอะไรประมาณนี้เนาะเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณซื้อรถคันนี้ไปนะสามารถไปต่อยอดได้จริงๆอันนี้ต่อได้ยอดได้จริงๆเลยนะเช่นคุณจะเอาไปวิ่งรับส่งลูกค้า รับส่งชาวต่างชาติอันนี้คือนั่งสะดวกสบายมากอันนี้พูดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะทุกคนค่ะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะนี่ ให้ความโฉบเฉี่ยว เหมือนหางตาของมิ้นเลยนี่สวยมากเลยนะคะทุกคนอ่ามาด้านหลังเลยจ้ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยถึงสี่จุดด้วยกันนะคะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดด้วยกันแล้วก็มีกล้องหลังนะคะพร้อมเลนถอยแบบนี้เลยนะคะคุณขาอ่าแล้วก็นี่เลยเป็นระบบเพียวไดนะคะ ซี วี ที แบบนี้เลยนี่มีสัญลักษณ์บอกเรียบร้อยนะคะเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะเอาง่ายๆเนาะเรื่องการกินน้ำมันอัตราการกินน้ำมันนะคะก็ ถือว่าระดับหนึ่งนะคะแต่เรื่องความหรูหราเนี่ยคือยกให้เลยจริงๆนะคะมาดูกันต่อที่ล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้ออัลลอยขอบสิบเจ็ดแบบนี้เลยนะคะเป็นล้ออัลลอยขอบสิบเจ็ดนะคุณภาพยางเนี่ยมิ้นก็ยังยังมองว่ายังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะยังใช้งานได้ยาวอยู่เพราะว่าพวกดอกยางต่างๆก็ยังคง ยังวิ่งได้อีกไกลนะคะวิ่งได้อีกไกลเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นยางปีสองพันยี่สิบสองนะคะเท่ากับว่า ใช้ยางไปประมาณหนึ่งปีประมาณนี้นะคะ ก็ยังวิ่งได้ยาวๆเลยอ่ะโอเคนะคะ ในส่วนของด้านนอกนะคะ ภายนอกตัวรถนะคะ เรื่องความหรูหราระบบต่างๆ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปพบกับความหรูหราระดับพรีเมียมที่ด้านในตัวรถกันเลยค่ะ มาเลย ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในรถของ Nissan Teana นะคะ บอกเลยว่าเข้ามาแล้วนะ รู้สึกตัวเองแบบดูไฮโซขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าภายในออปชันของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะหรูหรามากเลยทุกคนนะคะ เริ่มต้นที่เบาะเลยนะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เป็นระบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เดี๋ยวเราปรับให้ดูทุกคนนี่นะคะ มีปรับขึ้นได้อ่าปรับลงได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีมียกเบาะขึ้นได้ด้วยนะสำหรับแบบเอาง่ายๆคือใครที่แบบเป็นรูปร่างประมาณไหนนะคะ ตัวเล็กคนสูงหรือแบบชอบนั่งหลังตรงชอบนั่งเอนหลังนะคะ แบบไหนเนี่ยคือเอาง่ายๆคือสะดวกสบายมากอะแล้วแบบเนี่ย มีมีโมเมนต์เหมือนเป็น เหมือนนวดได้ด้วยนะ อันนี้เรื่องจริงนะถ้าเกิดใครได้ลองมานั่งนะคะลองมาสัมผัสจริงๆอะ เหมือนพอกดแล้วมันก็แบบ มีความแบบกดที่หลังเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาเราเปิดรถเข้ามาใช่ไหมมันสามารถล็อก ล็อกเขาเรียกว่าล็อก ล็อกตำแหน่งของที่นั่งอ่ะของของเจ้าของอ่ะสมมุติว่าเป็นเป็นมิ้นเป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมมิ้นต้องการนั่งอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามิ้นขับรถท่านี้ถนัดนะคะมิ้นทำการล็อกไว้เลยพอเราปลดล็อกรถเข้ามาปุ๊บ เนี่ย มันจะจำเลยว่าอ๋อ เป็นเราเป็นเจ้าของรถใช่ไหมพอนั่งปุ๊บทุกอย่างมันจะปรับตามที่เราเซตค่าไว้เลยอ่ะมันดีตรงนี้นะคะทุกคนว่าเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างสมมติเราอยู่กับแฟนสองคนอย่างเงี้ยอ่ะอย่างรถรถที่มิ้นใช้เลยเนี่ยมันเป็นระบบปรับมือใช่ไหมแฟนขับทีก็ปรับทีมิ้นขับทีนึงก็ปรับทีนึงทีนี้เรามันมันสามารถเซตได้สูงสุดถึงสองคนนะคะเซตได้สูงสุดถึงสองคนนะคะก็ เซตไปเลยมิ้นเซตที่หนึ่งแฟนเซตที่สองเวลาเข้ารถมากดหนึ่งปุ๊บมันก็จะปรับระดับให้เลยเซตพอเซตอีกคนหนึ่งกดเข้ามาก็ปรับระดับให้เลยอย่างเงี้ยคือมันสะดวกสบายในการใช้งานมากนะคะ ออปชั่นเยอะจริงคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อนเนาะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะหุ้มด้วยหนังนะคะเย็บอย่างสวยงามเลยพวงมาลัยนี่ คุณภาพยังให้อยู่ที่แบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแทบจะไม่มี รอยเหี่ยวรอยย่นนะคะน่าจะใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ดีนะคะ เกี่ยวไหม มอยเจอไรเซอร์ที่ดีในการเช็ดหุ้มหนังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเล่นที่ไหนนะอายเขานะไม่ไม่ขำนะมุกเนี้ยบอกไว้ก่อนนะคะแล้วก็พวงมาลัยของเขาเป็นระบบ multifunction นะคะฝั่งทางด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายเนาะก็เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะคะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามารถเลือกเลือกฟังก์ชันที่หน้าอ่าหน้าจอเรือนไมล์ได้ประมาณนี้นะคะนี่สามารถเลือกหน้าเลือกดูได้แบบนี้เลยเห็นไหม <coughs> ประมาณนี้นะคะ ส่วนทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ เป็นระบบล็อกความเร็วนะคะ ขับระบบเออเป็นการขับอัจฉริยะเอาง่ายๆเนาะ แล้วก็สามารถกดรับสายที่พวงมาลัยได้นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้กับโทรศัพท์ของเราเนาะ อ่านะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปแค่แสนสี่นะคะ ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่ากำลังดีนะคะ อ่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่ เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงสามารถเล่น ยู ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้อย่างที่บอกนะ ระบบแอร์ของเขานะคะ เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ กด on off แบบนี้เลยใช้งานสะดวกสบายมากนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิเย็นได้ และที่สำคัญรุ่นนี้นะมีแอร์หลังให้พร้อมเลยสำหรับใครที่นั่งด้านหลังก็ไม่ต้องกลัวเลยว่า โอ๊ยข้างหน้าได้แอร์อย่างเดียวเลย ไม่เลยจากข้างหลังก็เย็นได้เช่นกันนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเล็กจนเกินไปนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างสมมุติว่าเป็นรถระดับแคมรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยคอนโซลด้านหน้าตรงเนี้ยความความยาวเขาจะมีช่วงที่ยาวกว่าเนาะแต่ Nissan Teana เนี่ย ก็คือระดับกำลังดีนะคะ เอาไว้วางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้วางเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยใช้งานง่าย อ่าส่วนมากนิสสันจะไม่ค่อยมีเป็นแบบเกียร์ขั้นบันไดเหมือนพวกโตโยต้าเนาะก็จะเป็นแบบลูดชะลูดลงมาเลยอย่างนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์ถอยนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์มีเลนถอยนะคะที่ หน้าจอด้วยนะคะ ตัวนี้อ่าเห็นไหมก็จะมีทั้ง รอบรอบคันเนาะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะสไตล์แบบเป็นลายเหมือนลาย Kevlar เนาะประมาณนี้อ่ามีช่องเก็บของตรงนี้นะคะ สามารถเก็บของได้แล้วก็เสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็สามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ เป็นที่วางแก้วนะคะ ใส่เหรียญใส่ของเล็กน้อยกระจุกกระจิกนะคะ กล่องใส่ของใหญ่กว้างนะคะ คุณขา ใหญ่กว้างเลยใส่ของได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เท้าแขนด้วยนะ มันเท่ไหมนะเดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลองขับ โอ้โห มันช่างเข้าซะเหลือเกินนะจะบอกว่ามันช่างจ้าซะเหลือเกินก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ จะบอกว่าระบบของเขาอะมีมาให้เยอะมากเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลระบบตรวจจับ วัตถุที่มันจะเข้ามาใกล้รถหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีระบบเยอะมากเลยนะคะ ก็ รวมถึงระบบอันนี้ด้วย ออกนอกเส้นทางเคยเห็นไหมที่แบบว่า ถ้าเราดูที่หน้าจอมันจะมีอยู่มันจะมีโชว์อยู่เป็นเหมือนรถอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเลนนี้ถ้าเราขับรถออกนอกเลนปุ๊บเนี่ย มันจะดังเตือนทันทีเลยนะ ไม่ได้ดังอย่างนี้นะ ไม่ <coughs> ใช่ มันจะดังแบบติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะคะจำไม่ผิดอ่ะมันจะขึ้นสัญญาณเตือนเลยถ้าเราเปิดระบบนี้ไว้นะคะ อ่าประมาณนี้เลยเนาะกระจกมองข้างนะคะก็เป็นระบบพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะประมาณนี้เลย อ่าแล้วก็ด้านบนเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดไฟเก๋งไฟอะไรนะคะก็ไฟอ่านหนังสือนะคะดวงเล็กๆเห็นดวงเล็กๆแค่นี้นะแต่บอกเลยให้ความสว่างมากเลยนะทุกคน ถึงจะดวงเล็กแบบนี้นะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะช่องใส่แว่นตานะคะแต่ใส่แว่นตานะอย่าเอาไปซ่อนเงินนะถ้าวันหนึ่งแม่บ้านหรือพ่อบ้านเปิดมาแล้วเจอนี่คือแบบเก็บหมดนะบอกไว้ก่อนนะคะประมาณนี้เลยเนาะม่านบังแดดของเขานะคะก็ มีกระจกมาให้โอ้ยมีไฟมาให้ด้วยนะคะรับรองว่าแต่งหน้าออกไปแล้วคือ ไบรท์แน่นอนนะคะเพราะว่ามีไฟมีอะไรมาให้อันนี้ก็โอเคเช็คหน้าแป๊บหนึ่งสวยอยู่โอเคไปได้นะคะ อ่าโดยโดยรวมนะคะ ในเรื่องของออปชันนะต้องบอกว่า Nissan Teana ก็คือ ตอบโจทย์ในเรื่องของรถหรูนะคะที่ราคาไม่แพงนะคะอาจจะเป็นรถที่ เลิกผลิตไปแล้วก็จริงนะคะแต่ยังมีความนิยมชมชอบในหมู่ของชาวต่างชาตินะคะหรือว่าเป็น สไตล์แบบผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย Nissan Teana เนี่ยจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะในช่วงที่เปิดตัวป้ายแดงอ่ะคนเปลี่ยนมาใช้เยอะมากเพราะ <coughs> เป็นรถที่หรูออปชั่นเยอะนะคะสเปคใหญ่แต่ราคาโดนใจราคาเอาง่ายๆคือ ราคาเปิดตัวคันนี้น่าจะอยู่ประมาณล้านสามเพราะว่าณตอนนั้นนะเคยมีแผนที่จะซื้อนิสสันเทียน่าเหมือนกัน คุณพ่อไปดูมาก็ ราคาประมาณล้านล้านสองล้านสามถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะคะก็คือได้ออปชั่นเท่าเทียบแทบจะเท่ากับแคมรี่แทบเทียบเท่ากับแอคคอร์ดเลยอะแต่ได้ในราคาที่ถูกกว่าประมาณนี้นะคะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีเนาะ ตอนเนี้ย ไมค์คาร์แกลเลอรี่ขายเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเรามีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทอย่างที่บอกนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าเกิดใครดูมาจากคลิปจาก YouTube นะคะเอาส่วนลดเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สองหมื่น บาทเลยนะคะเท่ากับคันนี้นะคะใครดูมาจาก YouTube นะได้ราคาพิเศษไปในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ปลายๆถึง แปดพัน ต้นๆแค่นั้นเลยเอกสารชัดเจนเครดิตปกตินะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะประมาณนี้เลยนะคะอ่ะในส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังดูนะคะว่าตอนนี้เราเป็นคนขับรถแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปเป็น ผู้บริหารนั่งด้านหลังดูนะคะว่าจะสะดวกสบายขนาดไหนไปกันเลยค่ะทุกคน นั่งข้างหลังก็สบายเลยจะหลับอย่างเดียวเลยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะก็อย่างที่บอกว่ารถรุ่นนี้เขาเป็นรถสไตล์แบบ เรียกว่าเอ่อผู้บริหารหรืออะไรอย่างเงี้ยระดับ ซี อี โอ ระดับผู้จัดการอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีคนขับรถส่วนใหญ่รถรถประมาณนี้นะคะก็จะใช้ในกลุ่มบริษัทเนาะเป็นแบบเจ้าของบริษัทเอยหรือว่าเป็นระดับที่สูงๆนะคะแล้วก็จะมีคนขับรถให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราจะบอกว่าด้านหลังอะนั่งสบายมากอะเมื่อกี้คือแบบ ถ้าหลับได้นี่ถ้าเกิดตากล้องมาช้ากว่านี้ประมาณสักหนึ่งนาทีนี่คือหลับเลยนะเพราะว่าเบาะเขานุ่มมากเป็นเบาะแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีรูระบายอากาศประมาณนี้เลยนะคะสามารถ ใส่คาร์ซีทได้นะคะเรื่องความปลอดภัยของคาร์ซีทก็สบายเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ที่วางแขนก็มีนะคะหรือเราจะใส่แก้วน้ำนะคะก็ได้เลยหรือถ้าเกิดแบบว่าเออเราไม่อยากจะวางแขนเราจะอยากจะนั่งอ่านหนังสือนะคะเก็บขึ้นไปปุ๊บไฟอ่านหนังสือตรงนี้ก็มีค่ะคุณปกติเนี่ยคือด้านหลังจะไม่มีไฟประมาณนี้ใช่ไหมเขาก็จะเป็นไฟตรงกลางหรือไม่ก็เปิดข้างหน้าเอาใช่ไหมแต่นี้พอเรานั่งข้างหลังปุ๊บเราต้องการอ่านหนังสือเพราะว่าส่วนใหญ่เนาะถ้าเป็นระดับที่แบบเป็นผู้บริหารเลยเนี้ยทำงานตลอดนะคะเหมือนพี่ไม้อะ จริงๆทำงานตลอดเลยถ้าเกิดได้นั่งในรถนะ กดโทรศัพท์บ้างแหละดูรายงานบ้างแหละนะคะแล้วบางทีเรานั่งข้างหลังนี้ใช่ไหมบางทีแสงไฟมันเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ยนะคะนี่เปิดไฟได้เลยดูได้สะดวกสบายเลยนะคะนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็นี่มีที่แขวนเสื้อไว้ให้ด้วย แขวนของนั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะแขวนเสื้อผ้ากันเนาะแบบแขวนเสื้อสูทบ้างแหละอะไรบ้างแหละประมาณนี้นะคะ นี่ก็โดยรวมนะนั่งแล้วก็รู้สึกสบายมากเลยนะคะมีระบบป้องกันล็อกเด็กมีอะไรมีครบเลยและที่สำคัญด้านหลังถ้าเกิดเรานั่งแล้วเรารู้สึกว่ามันร้อนเกินไปแดดมันร้อนเกินไปมันมีม่านด้วยนะมันมีม่านแบบ กดฟืดมันจะเป็นม่านเปิดขึ้นมานะคะแต่ว่ามันต้องต้องเปิดม่านจากด้านหน้าเนาะเราก็จะบอกน้องๆเปิดม่านให้พี่หน่อยเปิดม่านบังแดดด้านหลังให้หน่อยก็เปิดรูดขึ้นมาเลยค่ะฟืดขึ้นมาแค่นั้นเลยใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะคะอ่ะก็โดยรวมเนาะนิสสันเทียน่านะคะ เรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเรื่อง option ด้านในภายในนะคะสวยหรูหราดูแพงดูดีนะคะเหมาะ กับ ทุกเขาเรียกว่าอะไรเหมาะคุกกันใช้กับการใช้งานเลยไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บริหารเอ่ยหรือจะเป็น พนักงานบริษัทธรรมดาก็คือสามารถใช้ได้หมดนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยจับต้องได้จริงๆ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทดูมาจาก YouTube ได้ส่วนลดอีก สองหมื่น บาทแล้วเหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะและที่สำคัญเนาะ ใครที่แบบเอกสารชัดเจนเครดิตปกตินะออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะได้รถหรูๆไปแบบนี้จะเอาไปต่อยอดโดยการ รับส่งแขกรับส่งลูกค้าต่างชาติเพื่อที่จะหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายจริงๆและที่สำคัญนะ ใหญ่หรูหราอลังการมากเลยกับ Nissan Teana นะคะใครสนใจอย่าลืมเข้ามาดูรถได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะเปิดทำการทุกวันเลยสามารถมาดูได้ทุกวันเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะว่าอ่าโอเคประมาณไหนมีรอยชนแอบมีรอยถอดรอยอะไรไหมเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันเลยค่ะ แล้วเราก็พาทุกคนนะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่อง Nissan Teana คันนี้นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะคะ สองจุดศูนย์ เนาะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะก็จากที่ดูด้วยตาเปล่าเลยนะคะห้องเครื่องตัวนี้ก็ยังเขาเรียกว่าอะไรสมบูรณ์แบบแทบจะทุกส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น mark ต่างๆนะคะน็อตที่ยังไม่ได้เคยผ่านการขันการถอด การหมุนอะไรเลยนะคะโอ้ช่วงนี้ก็จะลิ้นพันกันนิดนึงเนาะรีวิวเยอะเลยนะคะ อ่ะส่วนฝากระโปรงนะคะอันนี้ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานเนาะมีความถลอกของสีนิดนึงแต่ยังไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะคะนี่เลยสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบเลยนะคะ รอย mark รอย arc ต่างๆก็ยังคงอยู่นะคะชัดเจนเลยนะคะแผ่นกันความร้อนนะคะยัง ให้ความสมบูรณ์เลยนะคะตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงแบบโช้คนะคะก็คือเอาง่ายๆคือ เปิดการใช้งานง่ายมากอะค่ะเปิดฝากระโปรงขึ้นกระดันขึ้นได้เลยนะคะแล้วก็สภาพนะคะยังคงดีอยู่นะคะแล้วก็เครื่องยนต์ของเรามีการรับประกันเครื่องและเกียร์ให้นะคะหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะดูแลกันยาวๆไปเลยนะคะแบตเตอรี่ตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าออกรถไปแล้วจะต้องไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเปล่าต้องไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะทางร้านเราเนี่ยดำเนินการทำให้หมดเรียบร้อยเลยนะคะตรวจเช็คทุกอย่างให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญร้านเรานะคะมีการตรวจเช็ครถนะคะจากบริษัท Full Inspection นะคะซึ่งให้ความไว้วางใจได้เลยว่ารถคันนี้ ปลอดภัยแน่นอนไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนค่ะนี่ก็เป็นห้องเครื่องของ Nissan Teana นะคะถ้าเกิดใครอยากดูตัวจริงนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้เลยที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการรีวิวรถนิสสันเทียน่าวันนี้นะคะเชื่อว่าใครหลายคนนะกำลังมองหารถที่แบบมันคุ้มค่าคุ้มราคาบอกเลยนะว่ารุ่นนี้ตอนเปิดตัวป้ายแดงอะราคาล้านกว่าเลยนะประมาณล้านสามได้อะแต่วันนี้ไมค์คาร์แกลเลอรี่เอามาขายเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองและยังได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูมาจาก YouTube นะคะเอาส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาทค่ะเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและที่สำคัญวันนี้คุณมารับรถยังได้ลุ้นรับเงินกลับบ้านสูงสุดอีก ห้าพัน บาทนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้มีที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดถูกใจและก็กดติดตามด้วยนะคะที่สำคัญแชร์ไปให้ชาวบ้านชาวช่องเขารู้เลยว่าที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่มีนิสสันเทียน่าราคาถูกกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนรถดีคุณภาพดีมีที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นสนใจรถยนต์มือสองสอบถามได้เลยนะคะหรือ add ไลน์มาที่ แอท เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะอยากพูดคุยอยากสอบถามข้อมูลต่างๆสามารถ add ไลน์เข้ามาเลยหรือถ้าเกิดรีบนะคะก็โทรได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด ซื้อรถที่นี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการประกันภัยนะคะเราฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายนะคะที่สำคัญใคร ที่ดูมาจากคลิปนี้อย่างที่บอกโปรโมชั่นให้แบบจุกๆไปเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ้นแล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ กับการรีวิวคลิปหน้านะคะ จะเอารถอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูโปรดติดตามพวกเราด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง Mikecar เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา